แฟนๆเทใจหนุ่มคนนี้ขึ้นแท่นสามีแห่งชาติแม้ละครยังไม่ออนแอร์ ใกล้ได้รับชมแล้วล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องเข็มซ่อนปลายเก้า จิรายุกลับมาร่วมงานกับทางช่อง7อีกครั้งในรอบหลายปี ประชันบทบาทคู่กับนางเอกรุ่นพี่อย่างนุ่น วรนุชล่าสุดเมื่อ มีการปล่อยทีเซอร์ละครออกมาความหล่อออร่าพุ่งแรงแฟนละครอันต้องตกหลุมรักเมื่อได้เห็นทันทีกับลุคสุดคูลขยับตัวนิดก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกระหน่ำแถมทุกซีนตัดออกมายังพาหัวใจสาวๆสั่นสะเทือนทั่วเมืองขึ้นแท่นเป็นสามีแห่งชาติคนล่าสุดแล้วเข็มซ่อนปลายเป็นเรื่องราวของสาวสวยนามว่าเฉิดมีความสัมพันธ์กับลานา ขณะที่เป็นนักเรียนนอกแต่ว่าเฉิดนั้นมีสามีอยู่แล้วคือดร.เรืองบุญและเขาไม่ยอมปล่อยเฉิดให้เป็นอิสระจนกระทั่งลานากลับมาประเทศไทยและมีชีวิตใหม่ด้วยการแต่งงานกับหญิงสาวที่ดูเพียบพร้อมทุกอย่างทั้งหน้าตาและฐานะทางสังคมและเป็นผู้หญิงที่มารดาเลือกให้แต่ในใจลานาอยากได้ยังไม่ลืมเฉิดพี่ที่เขารักมากดร.เรืองบุญเมื่อทราบว่าลานาแต่งงานใหม่แล้วจึงยอมปล่อยเฉิดยอมหย่าให้เฉิดกลับมาเมืองไทยและเริ่มทำงานเมื่อไปทำงานที่บริษัทก็มีคนมาสนใจมากมายเข็มซ่อนปลายเป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงกิเลสตัณหาของชายหนุ่มหญิงสาวเข็มคือความทรมานที่อยู่ในกายใจเนิ่นนานจนแทบทนไม่ไหวแล้วเฉิดหญิงสาวผู้หลงผิดก็สามารถดึงมันออกมาด้วยสติและจิตสำนึกจนเธอมีชีวิตเสรีอย่างไร้หนี้กรรมที่มีต่อคำว่ารัก